ยาโฮทุกท่านสวัสดีครับผมครับผมนายเซลนะฮะเกม War Thunder นะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถถังที่ชื่อว่า M4A2 นะครับผมเป็นรถถัง Sherman นะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับผมนะธงอยู่นู่นนะครับผมนะโอเคทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับ request ของคนคนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านที่ request คันนี้มานะครับผมแล้วก็ หลายๆผมคิดว่าหลายๆท่านอาจจะเดาทางของผมถูกก็ละนะครับก็มีอาจจะสลับปะไปกับอย่างอื่นบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็ผมอยากจะบอกแต่แรกนะครับ M4A2 เนี่ยนะครับเป็นรถถังที่ นับว่าผมว่าทางสหรัฐผมมาไกลเหมือนกันนะครับผมก็ผู้คนอาจจะมีแนวโน้มว่าพี่กำลัง research คันนี้อยู่พี่ก็ผมขอ request ล่วงหน้าเลยโอเคตามสบายของพวกคุณนะครับผมเพราะว่ามันยังไงก็จะได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ M6A1 ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับประมาณ น่าจะอีกหลายอาทิตย์อะนะครับผม อีก <laughs> หลายอาทิตย์เลยนะครับ เป็นไงบ้างทุกท่านครับก็ไปเที่ยวหยุดยาวมานะครับตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับผมวันพุธนี่ก็ผมก็ว่างๆนิดหน่อยนะครับผมก็ลาอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ ผมระหว่างนั้นนะผมเนี่ยไปเที่ยวมานะครับผม2วันแรกไปเที่ยวนะครับผมแล้วก็อีก2วันหลังนี่ก็ไปฉะเชิงเทรานะครับเมืองแปดริ้วนะครับ ไปไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็โอเคนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็เหมือนเดิมนะครับก็ไปที่นั่นอย่างกับบ้านตัวเองแล้วนะครับเป็นบ้านหลังที่3นะครับบ้านหลังที่2อยู่ที่ชลบุรีนะครับ ชลบุรีนี่ไปบ่อยนะครับกับพัทยานะครับไม่รู้ไปนำบ้าอะไรนะครับ <laughs> ไปแค่นั่งตากลมที่หน้าชายทะเลแล้วก็มีความสุขแล้วก็กลับเวลาคุณเจอ ไปแบบว่าไปกับเพื่อนที่แพ้อาหารพวกอาหารต่างๆนานาอย่างพวกผักอย่างนี้ พวกหมูพวกเนื้อพวกปลาทะเลปลาน้ำจืดกุ้งอะไรพวกนี้นะครับอย่าไปล้อเขาว่าเป็นคนแบบว่าเลือกกินอะไรพวกนี้เขาจำเป็นต้องกินนะครับ เขาจำเป็นต้องกินถ้าไม่กินเขาอาจจะถึงชีวิตด้วยนะครับอย่าไปล้อไปเรียนอย่าไปบังคับให้เขากินนู่นกินนี่นะครับเพราะว่านั่นอาจจะหมายถึงชีวิตของเขาเลยนะครับสำหรับผู้แพ้จริงๆนะครับสำหรับผู้แพ้แต่ว่าสำหรับถามว่าคนปกติกับคนแพ้อาหาร อาหารอย่างเช่นอาหารทะเลอย่างเงี้ยอยู่กันได้ไหมอยู่ได้นะครับ มันไม่ได้แบบว่า ต้องกินนะกูกินอันนี้มึงต้องกินอันนี้ตามนะอะไรประมาณนี้มันไม่ค่อยนะครับอาหารในร้านอาหารทะเลเนี่ย ร้านอาหารทะเลมันก็มีอาหารอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ของทะเลก็มีนะครับเป็นพวกสัตว์น้ำจืดพวกนี้ก็มีปลาทอดปลานิลอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ มันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะทานได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องว่าต้องบังคับแกบังคับต้องหาร้านลำบากไปหาร้านให้เพื่อเขาอะไรพวกนี้จนเขาต้องเกรงใจอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องนะครับ มันมีหลายร้านที่มีอาหารทะเลเป็นร้านอาหารทะเล แต่ว่าเป็นมีพวกอย่างอื่นก็มีนะครับ หมูทอดปลานิลปลาน้ำจืด กุ้งน้ำจืด อะไรพวกนี้ก็มีนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปแบบว่า อะไรวะ แยกเขาออกจากกลุ่มอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับ ก็บอกไว้สำหรับหลายๆท่านนะครับ แล้วก็มีเพื่อนที่แบบเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ของพวกคุณอาจจะเจอเป็นแค่เพื่อน แต่ผมเนี่ยเจอเป็นน้องเลยนะครับ น้องสาวตัวน้อยของผมเนี่ย <laughs> ดันแพ้อาหารทะเล ครอบครัวไม่เป็นอะไรนะ แต่ว่าน้องก็เป็น <laughs> งงเหมือนกันว่ามาเอามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยเรื่องอื่นค่อยเล่ากันทีหลังแล้วกันนะ โอเค วันนี้เราจะมาอยู่กับ M4A2 นะครับ Sherman นะครับ ชื่อเต็มๆมันคือ Medium Tank M4A2 Sherman นะครับ Battle Rank 3 Battle Rating 4.3 นะครับ Battle Rating นี้คุณจะเจออะไรบ้าง 1 KV2 2 Tiger นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เจอพวกประมาณพวกนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูแบบดูน้อยๆนะ แต่คุณเจอนะครับผม KV1 ก็ยังเจอด้วยเช่นกันนะครับลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็มีขนาดปากกระบอกปืน 75 มิล CM3 Cannon นะครับประจุกระสุนได้ 90 นัด แค่ 90 นัดก็เหลือแหล่แล้วครับ ปกติผมใช้แค่ไม่เกิน 40 นัดด้วยซ้ำไปนะครับ มีปืนกลใหญ่ 12.7 แล้วก็มีปืนกลเล็ก 7.62 นะครับ ซึ่งอย่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมชอบนะ คืออันเนี้ยมันสามารถพอเจาะเกราะชาวบ้านได้เยอะเหมือนกัน ไอ้พวก M10 อย่างเงี้ย พวก M18 เงี้ยยิงเข้านะครับ เป็นปืนกลธรรมดายิงเข้านะครับ โอเค นั้นก็เหมือนป้อมปืนอยู่ที่ 15.0 องศาต่อวินาที ก็ถือว่าโอเคนะพอดีเป๊ะๆนะครับ แล้วก็มีการโหลดกระสุน 6.2 วินาทีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรื่องเกราะของมันนี่ก็ตรงตัวด้านหน้า 63 มิลนะครับ ด้านข้าง 38 ด้านหลัง 38 เช่นกันนะครับ และตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านส่วนด้านป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า 76 ด้านข้าง 51 และด้านหลัง 51 เช่นกัน เป๊ะเลยนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าหนาใช้ได้เช่นกันสำหรับ M4A2 นะครับ แต่ขนาดปากกระบอกปืนมันก็สมควรอยู่แรงนี้แหละ แต่ว่าในตัวถัดไปมันคือ M4A1 76 มิลนะครับ 76 ก็คือขนาดปากกระบอกปืนนะครับ ผมว่าอันนั้นน่ะดีกว่า รู้สึกได้ว่ามันดีกว่านะครับ แล้วเรื่องการเจาะเกราะก็คือ 109 มิลลิเมตรที่ 100 เมตร 92 มิลลิเมตรที่ 500 เมตร และ 76 มิลลิเมตรที่ 1,000 เมตรนะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 31.5 ตัน Engine Power 635 SP ที่ 2,900 RPM round per minute นะครับSP ก็ horsepower นะครับ แรงม้านะครับ เห็นมีคนมา request ตรงนี้ <laughs> มาติดตรงนี้นิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ X-ray ก็มีทั้งหมด โอ้โห 5 ท่านเช่นเดิมนะครับ เรื่องรังกระสุนก็อยู่ประมาณนี้ครับ คุณเห็นไหม เวลาคุณยิงด้านข้างเนี่ยถ้าคุณโดนตรงนี้ปั๊บเนี่ยคุณอาจจะมีสิทธิ์ตายรวดเดียวเลยนะครับ ด้านข้างปั้งคือตรงนี้อาจจะโดน3คนเลย มันก็เหลือแค่2คนแต่ว่ามันก็พอวิ่งได้อยู่นะครับ ท้ายที่สุดก็คือเล็งตรงรังกระสุนน่ะทีเดียวบึ้มทั้งคันนะครับ พยายามนะพยายามแต่ในขณะเดียวกันคุณก็พยายามเอากระสุนออก ใช้แต่พอประมาณนะครับไม่ต้องเอามาเต็ม90นัดคุณเอามาเต็มอย่างนี้มันก็บึ้มป่ะ นะครับมันจะบึ้มเร็วนะครับถ้าคุณเอามาเต็มแถม90นัดคุณคิดว่าคุณจะใช้จนถึง90นัดเลยหรือเปล่าล่ะ คุณคิดอย่างนี้ป่ะ มันก็ไม่เนาะคุณก็มาแค่ประมาณ30-40ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาเต็มหรอกนะครับโอ้บอกตรงเลยว่าช่วงที่ผ่านมานี่คือแบบ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับคนโคตรจะเยอะเลยนะครับเข้าไปนี่ผมเห็นแล้วนะนับหัวเป็นลมกันแบบพุบพับพุบพับดมยา <laughs> กันดมกันแบบโหดมยาดมกันมันเลยแต่ละคนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะทยอยกันกลับบ้านมาทำงานต่อแล้วนะครับ ก็คงอาจจะมีเยอะอยู่นะครับก็ระวังด้วยนะครับ บางทีมันก็อากาศมันร้อนๆด้วยประเด็นนะครับอากาศมันร้อนๆอบๆด้วย การเป็นลมเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับบอกไว้ก่อน ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงก็อยู่ว่ายอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ใช้อยู่มา45นะครับ ใช้45นัดก็พอนะครับ30นัดก็ดี รถถังคันนี้เป็นรถถังที่มันพอยิงในระยะไกลได้พอสมควรนะครับแต่ว่ามันไม่เชิงว่าไกลมากหลาเกิน1,000 เมตรนะครับ ระยะรัศมีมันอยู่ประมาณ1,000 เมตรก็พอแล้วนะครับไม่เกินถ้าเกิน1,000กว่านั้นนะมันระยะการเจาะเกราะมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ จากที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่ารถถังคันนี้ตายยากพอสมควรนะครับ ตายยากเหมือนกันแต่ว่าเราจะหงุดหงิดตอนที่ว่าเราไม่สามารถยิงอะไรได้เลย <laughs> นั่นคือสิ่งที่เราหงุดหงิดมากนะครับ ชอบปืนบนอะนะครับ 12.7 อะชอบมากเลย มันฆ่ารถถังที่เกาะบางๆได้เลยนะครับ แถมยังสามารถป้องกันพวกรถถังไอ้พวกเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ด้วยที่มันรีอาบมาทิ้งใส่หน้าเราอะนะครับ โว้ยมุมนี้น่าอันตรายมากๆนะ โคตรอันตรายอะ ศัตรูมันวิ่งหายไปหมดวะ โอ้โหกล็อก น่าจะไม่มีละไป วิ่ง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  น่าจะอยู่ซีกันหมดนั่นก็ปะ โอ้โอ มี KV2 ว่ะชิบหายแล้ว มาอยู่ด้านหน้า ไอ เสาไฟฟ้านี่ เสาไฟ น่าจะ มันมีส่วนหนึ่งไป KV2 หน้าไปทางขวาแล้วนะครับ แต่รอดูว่าตรงนี้จะมีใครมาหรือเปล่า ตรงกลางนี่โล่งๆนะ โคตรโล่งเลย โอเค ทางขวาเราอย่างเยอะ โอ้ ชิบหายมาทิวด้า ต่างคนต่างยิงไม่เข้าไอเวน อ้าว <laughs> มาทิวด้าเนาะ มีคนสอยตัวนี้ โอเค ช่วยเขาก่อนดีกว่า ไอ้รูปปั้นพวกนี้ก็มันน่ารำคาญเหมือนกันนะ โอเค M10 อันนี้คือพังหรือว่าอะไรเนี่ย ด้านขวาเราได้ไงวะ เฮ้ย มาจากไหน ด้านซ้ายเรา ด้านซ้ายเรา ไม่ด้านขวา มาจากไหนวะ KV1S เป็น KV ที่ KV1 ที่ราคาแพงมาก ในแรงของมัน แพงจริงๆนะครับ โอ้ เยี่ยม คือแบบว่าในแรงวันเนี่ย ไอเนี่ยราคาสูงสุดเลยอะ ใน KV1S มันเป็น KV1 อันคันใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาหมาดๆมันเลยค่อนข้างจะราคาแพงหลาอยู่ โอเค ชิลๆ วิ่งไปก่อนแล้วกันนะ ด้านหน้าเรามีเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปหามันดีกว่า โอ้โห ยิงทีกำแพงพัง ตาเอ ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ยเชิด ไปดีกว่า ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เทคเดียวผ่านว่ะ <laughs> อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ มีแต่เทคเดียวผ่านมาช่วงนี้ ฮัลโหลมีไหมเอ้ยมีว่ะมีว่ะ มีว่ะ <laughs> เชอร์ชิลว่ะไปดีกว่าว่ะ มีว่ะเฮ้ยเฮ้ยมีว่ะเฮ้ยเฮ้ย อะไรของกูวะเนี่ย <laughs> คึกคึก สู้โอเคมันยังเหลือเชอร์ชิลอะเพื่อน <laughs> เพื่อนเชอร์ชิลทางขวาเราเนี่ย เอาไงดีวะ โอ้ศัตรูวิ่งมาแล้ว เดี๋ยว ผมไม่กูไปตายเอ้ยผมมาตาย <laughs> ผมมาตาย โอ้ตรงนี้โอ้ระเบิดอีก โอ้ อาร์ตี้ลงมาอีก อาร์ตี้ลงมา โอ้แซด โอ้ด้านขวาเรา มานบานเลย มาไหมวะ ชิบหายคอมเวลวะ <laughs> ชิบหายคอมเวล เอ้ยไม่ใช่คอมเวลเชอร์ชิลเอื้อ อย่าฆ่ากูนะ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 อย่าฆ่ากูเลย กูมีโลมีเมียแล้วนะ เออ ยากยากมาก โอเคคุณดูนะ เชอร์ชิลเหรอ ผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่คิดจะเข้ามันจะเรียกว่าวงการหรือว่าเข้าสู่การเป็นนัก cast เกมเนี่ย การให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาเข้ามาดูแล้วมา subscribe วิดีโอของคุณอ่ะมันยากนะครับบอกไว้เลยมันไม่ได้แบบว่าคนลงปั๊บคนดูเป็นล้านอย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่ มันยากนะครับมันยากมากนะครับนอกจากว่าคุณจะทำวิดีโอที่มันต่างกับชาวบ้านอะไรพวกนี้นะครับ หมายถึงว่า อย่าง War Thunder อย่างเงี้ยสมมตินะ War Thunder แต่ว่าคุณ เล่นเป็นแบบว่า เทคนิค การเล่นการหมุนตัวการหนีการขับอะไรพวกนี้นะครับมันก็แล้วแต่ที่มันแตกต่างกับชาวบ้านนะครับรีวิวนี่ มันก็ถือว่าเกือบจะแปลกแล้วนะครับมันเกือบจะแปลกแต่ว่ามันถามว่ามีคนอื่นไหมมีนะครับมี ดังนั้นคู่แข่ง แบบเดียวของผมเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับบอกไว้ก่อนเลยมีอยู่เยอะมาก การที่ทำให้คนอย่างที่ผมบอกนะครับการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาดูแล้วก็มา subscribe channel ของคุณเนี่ยมันยากนะครับ ก่อนที่จะมาเจอ War Thunder ก่อนที่จะมาเจอ Elder Scrolls Skyrim ผมบอกไว้ก่อนนะผม cast หลายเกมมากที่มันเป็นแคมเปญเกมเก่าๆนะครับ Singularity อย่างเงี้ยจำได้ดีเลย Singularity ก็เป็นเกมแรกๆที่ผมได้ทำเล่นเป็นแคมเปญนะครับแคมเปญแบบว่าเป็น walk through ยาวๆอย่างนี้ได้นะครับ แต่ก็ ทำไปแล้วลงเสร็จแล้วใครดูวะ ใครดูวะ ก็ไม่มีใครดูเข้ามาดูนะครับ จนกระทั่งเจอ Elder Scrolls Skyrim เนี่ยโอ้โห Elder Scrolls Skyrim ผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะเป็นแบบว่า ซ้ำสองอ่ะนะครับคือแบบว่าพลาดแล้วพลาดอีกอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับ ก็เลยทำ อะไรที่มันต่างกับชาวบ้านนะครับ นั่นคือการได้ทำเป็นแบบว่าบอกเป็นสูตรโกงพื้นฐานกดสูตรอะไรพวกนี้อะไรอย่างนี้ให้นะครับนั่นคือเป็นคลิปแรกและคลิปแรกๆเลยที่ เป็นคลิปที่พีคที่สุดนะครับ คลิปต่อมาก็จำไม่ได้ละคลิปอะไรอะนะครับ ตรงนี้ไม่ไหวอะมุมผมนี่ อันตรายมากอะเดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่า Elder Scrolls นี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าต่างกับชาวบ้านแล้วนะครับ ถนัดได้ข้อหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกม เก่าๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันต่างกว่าชาวบ้านนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นลุย dungeon ลุยนู่นลุยนี่อะไรพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันมีแน่นอนคนดูเนี่ย เพราะว่าคุณแตกต่างกับชาวบ้านนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าคุณเล่นเป็นแคมเปญยาวๆอย่างเงี้ยใครๆก็ทำป่ะอะไรอย่างเงี้ย คนดังๆก็จะมันก็จะแย่งของคุณไปก่อนคนดังๆระหว่างคุณเป็นเพิ่งเป็น caster เริ่มต้น กับคนที่ดังแล้วหลักล้านอย่างเงี้ยแล้ว คุณเป็นคนอ่ะควรจะเลือกของใครดูล่ะ ก็คนดังถูกเนาะ แต่ถ้าคุณทำ cast ที่ <laughs> แต่ถ้าคุณทำในที่แตกต่างกว่าคนอื่นๆเนี่ย มันก็จะพอว่ามี choice คือเพื่อเหมือนมี choice เลือกแค่ตัวเดียวอ่ะประมาณนั้นนะครับที่ให้ดูอ่ะประมาณนั้นนะครับ เมื่อคุณมีแค่เป็นแค่ choice เดียว แล้วใครจะมาแย่ง แล้วใครจะมาเป็นแข่งกับคุณล่ะก็ไม่มีถูกเนาะ อย่าดันกูสิอย่าดันกู อย่าดันกู ก็บอกไว้นะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะเป็นนะครับ มันเป็นไม่ยากหรอกครับคุณมีคอมมีเพย์มีเครื่องมีโปรแกรมอัดพวกเนี้ย มันก็ทำได้แล้วนะครับเอาตามจริง มันก็ ถ่ายอัดลงวิดีโอมันง่ายนะครับ แต่ที่ผมบอกแต่แรกการที่คนมาดูเนี่ยยากโคตร ตะกี้เห็นแวบๆแม่งวิ่งไปทางนู้นละไม่ทันละวิ่งไม่ทัน มันอยู่หลังเราแล้วช่างมัน ใครวะ <laughs> เฮ้ยฮัลโหล ใจเย็นพวกใจเย็นนะเราคุยกันได้นะเพื่อน เราคุยกันได้นะ เราคุยกันได้นะ เราคุยกันได้นะเพื่อนเอื้อ ใครมายิงอะไรข้างหลังกับหลังกูวะเนี่ย MCA 1 MCA 1ยิงกูไม่ตาย อะไรของมันวะ เหลือใครวะอ๋อ driver หรือ driver หรือ driver ก็ว่าอยู่เขาว่าไม่ตายวะ เรียบร้อย ทำไมใกล้ตายทีไรมันกูต้องบอกว่าตายว่ากับชาวบ้านใครยิงหลังกูอีกวะโอ้โห ถอยดิ กวนมา กวนมา เดี๋ยว รอก่อน โหด้านหน้าก็มาว่ะไม่ทันแล้วล่ะน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด โดนล้อมขนาดนี้ละ โดนล้อม โอ้เพนเซอร์ 3J ฆ่าได้เฉย โอ้โห เดี๋ยวผมบอกแต่แรกอะไอ้ 5,000 แรกอะคือ 5,000 ครั้งแรกเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยได้ 5,000 แล้วแต่พอ 5,000 ครั้งที่2ปั๊บ ผมรู้สึกว่าเออ 5,000 แล้วเออดีดีดี <laughs> อารมณ์รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากเลยอะคือแบบว่ามันดีใจไปแล้วรอบนึงอะแล้ว 5,000 อีกรอบนึงมันก็แปลกอีกป่ะ นะครับ มันเลยรู้สึกว่าเออโอเคก็ 5,000 ก็ดีแล้ว ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านเลยต้องเรียกว่าไงเดี๋ยวตอนที่ผมไปนั่งคลิกดูคลิปวิดีโอตัวเองเนี่ย ไอ้ทางด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นคลิปวิดีโอที่ใกล้เคียงกันถูกไหมจะเป็นเกม War Thunder ของคนนู้นของคนนี้ที่เราชอบไปดูบ่อยๆบ้างอะไรอย่างนี้คนที่แบบว่าใกล้เคียงกับเราทำวิดีโอคล้ายๆกับเราอะไรประมาณนี้ผมก็ไปนั่งดูนะบางคนก็เห็นรายชื่อแต่ละคนเฮ้ยไอคนนี้ก็เคยมาคอมเมนต์เราดีหว่าเฮ้ยไอคนนี้ก็เคยมาเจอเราดีหว่าเอออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีมาเรื่อยๆนะครับก็มาเรื่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ มีคนเล่นเยอะขึ้นก็ถือว่าโอเคละ ทางไกจินเองน่าจะได้แบบว่ามีคนไทยเล่นแล้วชัยโย <laughs> เสียงแบบแห้งๆนะคนไทยเล่นแล้วชัยโยนะครับ มีเซิร์ช SA ให้ผมว่านั่น SA นั่นของเราอะ <laughs> เป็นของเราทั้งนั้นอะคุยง่าย ได้ โอ้โหสตรุก แม่เจ้าอย่างเยอะ โอ้ Tiger E ไม่ <laughs> Tiger โอ้ T34 หลอนละ Fury ผมก็ไปนั่งดูเหมือนกันนะครับ สนุกดี Fury Tiger โผล่มา <laughs> มาคันเดียว ฆ่าไปตั้ง <laughs> กี่มันมากี่คันวะ ไอ M4 เออ thank you มันมา ว่า5คันป่ะ M4A3 Fury อ่ะ M4A3 มา5คัน โดนเก็บไป4เหลือ1นั่นคือคันของพระเอก แม่ง skill พระเอก โคตรดีอ่ะ ไอ้คันนั้นน่ายิงมาก โอเค มันรู้สึกว่าทำไมเป้ามันเสยๆขึ้นมากทุกคนเห็นปะรู้สึกว่าเป้ามันเสยขึ้นนะ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเหอะไอ้เพนเซอร์3มึงออกมารอบหน้ามึงตาย เสียทางขวาก็มาวะ โอ้ไปไทยก็มาวะโอ้ยไอ้ครับ เดี๋ยวนะจิมหายนี่มันแดนสตูดิว่ะ เวละโอ้โห ไม่เห็นเลย โอ้ศัตรูโคตรเยอะโอ้ชิต ยิงจากไหนวะ โอ้โหคันเนอร์เดียง เอนจินตายอีกดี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  ทำดีทำดีพวกทำดี ยิงพลาดวะ โอ้เสียโคตรเยอะเลย เลียเลย อู้ โอ้โห โอ้โห มัน แหลกๆอ่ะมันไม่ค่อยรู้สึกด้วยว่าตัวเองโดนยิงตอนไหน อย่างที่ผมคาดไว้แต่แรกอ่ะไอจำ skin ได้ป่ะนะไอพวก skin เท่าไหร่แหละนะครับของอนิเมะไอ Girl Panzer เนี่ยนะครับมันก็ผมคาดไว้แต่แรกแล้วล่ะเพราะถ้าผมเริ่มปั๊บ มันต้องมีคน request ไอ้พวกนี้มาแน่นอนนะครับผม รถถังของนางเอกรถถังของเพื่อนนางเอก Tiger ของพี่นางเอกโอ้โห แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังนัดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อจะเล่นรถถังคันหนึ่งเป็น rank 1นะครับ ก็กำลังนัดอยู่ไว้ว่าจะเล่นวันไหนดีนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นความลับไว้นะครับสำหรับท่านที่ถามว่าพี่รถถังเริ่มต้นของคุณ อยู่ทางฝั่งไหนนะครับ ของผมนะเป็นเยอรมันอยู่แล้ว เนื่องด้วยความชอบของตัวเองความชอบส่วนตัวของผมอยู่แล้ว ที่ชอบทางฝั่งเยอรมันอยู่แล้วนะครับ มาแล้วแต่พวกคุณนะว่าคุณจะ เล่นทางฝั่งไหนเริ่มต้น เพราะว่า rank หนึ่งมันก็แทบจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามีท่านหนึ่งมั้งที่เล่นWar Thunder แต่ว่าเน้นทางเครื่องบินนะครับ คุณก็น่าลองไปลองหาดูนะ คนไทยเหมือนกันนะครับ ลองหาดู คนนั้นน่ะเป็นแบบว่าเครื่องบิน รู้สึกว่าได้อีตานี้แล้วอะ ได้เครื่องบิน top ของ rank 5ของเยอรฝั่งเยอรมันแล้วอะคันเนี้ย เนี่ยวะ เนี่ยคันเนี้ยเห็นอยู่นะครับ แต่ก็ อย่างว่านะครับ ผมเน้นทางเยอรผมเน้นรถถังอยู่แล้วนะครับตอนเมื่อก่อนผมเน้นทางว่ารถถังเยอรมันเท่านั้นนะ เดี๋ยวนี้นี่เป็นแบบ กูโพลีมากเลยอะ <laughs> กูเป็นแบบว่า around the world มากๆเลยอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเค งั้นเจอกันคราวหน้าครับผม bye